มาดู wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ สตาร์ทมือนะครับ คันนี้สตาร์ทมือนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใครหาใช้งานอยู่บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดเลยครับ ไม่ผิดหวังนะครับ รถเดิมๆ มือเดียวป้ายแดง ระบบไฟติดครบ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษี หกหก นะครับ หัวเครื่องแห้งๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหัวเครื่อง นี่ครับ เดิมๆเลยครับ เดิมมากคันนี้เดิมจัดเลยครับ ดูโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบไฟติดครบ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องดูครับ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงนิ่มมากเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่หารถมอเตอร์ไซค์มือสองใช้งานอยู่ แล้วก็ใครจะซื้อขายรถก็ลองส่งมาตีราคาได้ครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า สี่ หก ห้า เก้า ครับ